เมื่อกี้โดนตัดไปแล้วครับผมก็เลยไม่เป็นไรแต่ก็ตัดไป คลิปนี้เราก็จะมาลง Windows กันนะครับผมพอดีเพิ่งลง SSD ไปใหม่นะครับผม เพิ่งลงตัวนี้ไปใหม่นะฮะ SSD นะครับ ลงไปแล้วเราไม่มันยังไม่มี Windows เดี๋ยวเราลง Windows ครับ Windows ก็ลงจาก USB นะฮะเปิดเครื่องเลยแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่า เป็นยังไงนะฮะเห็นไม่มี Windows โอเค ไม่มี Windows อย่างนั้นเราก็ มันเลยไปไม่ได้ ต้องให้มันบูตที่ CSM CN คืออะไร Boot Option อ๋อผมทำไม่เป็นซะแล้ว Boot Option ไปต้องไปดูนี่ก่อน Main ผมยังไม่ศึกษาตรงนี้นะ นี่เมนบอร์ดชื่อว่าใหม่ M A CPU ใหม่ SSD ใหม่ RAM ใหม่ใหม่หมดเลยครับผม เลย ไม่ได้ USB ทำไมมันไม่บูตจาก USB to RGB Rainbow ไม่ดับนะ Apply to all channel อ่ะ ดับแล้ว ดันเล่น RGB ซะงั้น Apply all channel คนหยุดก่อนคนอย่าเพิ่งเล่น RGB โอเค Save current โหลด default ก่อนนะครับ มันจะบูตยังไงบูต disable enable แล้วกัน ไม่เข้าใจ แล้ว video storage ต้อง storage หรือเปล่า do not allow legacy only UEFI only อ่ะ UEFI ก็ได้ วิดีโอ หรือว่า not ก็เอาทีละอย่างแล้วกันนะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจ Full screen Save change active นี่จะลง Windows นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าลงยังไง ให้บูตจาก USB เอ้ยไม่ใช่ USB ใช่บูตจาก USB อันนี้น่าจะบูตได้เลยนะ อ้าว มีสัญญาณ แสดงว่าไม่ได้หรือเปล่า ไม่ได้ เออทำยังไงเนี่ยบูตยังไง Disable อีกแล้วต้อง enable สิ Save change คืออะไร หรือว่าเมื่อกี้นี้ SSD ใส่ไม่ดี เอาละโอเค โอเค โอเค Overclock Advanced งั้นเราต้องเอา HD BIOS เออทำไม BIOS มันเป็นเวอร์ชันนี้เนาะ อ๋อมันเป็นแบบอะไรนะ Advanced ไม่กว่า USB config ไม่เกี่ยว Storage มั้ง SATA NVMe config Blue ขึ้นแล้วนี่ AVA ขึ้นแล้ว SATA port 3ปักไม่เกี่ยว SATA EVA ขึ้นนะ Onboard device Onboard LAN Bluetooth on off Auto มี Bluetooth ด้วยเหรอ Onboard Headed Restore Onboard Default ECI CPU ไม่เกี่ยว RGB SSD NVMe หรือเปล่า Format Start this the all data will clear this application will take a long time we do not power off and ไม่เกี่ยวดิ ไม่ต้อง format Instant Flash Instant Flash ไม่เกี่ยว Instant Flash คือการทำ driver ไอ้การทำ BIOS Auto Driver Install SSD Secure Hardware Manager Secure Boot Secure Boot Disable มัน Disable ไม่ได้สิ มันต้อง Enable ว่ะ System User Mode Repeat Option ไม่รู้ Enable ไม่ได้ Secure Boot Mode Custom Standard Yes Digital Check ไอ Standard เรียบร้อย Enable Enable ได้แล้ว Secure Boot เอาแล้วครับ มั่วแล้วผมมั่วแล้ว CSM แปลว่าอะไรอะ Storage นี่กันนะ เปิดให้หมดเลย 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 ผมไม่รู้ มั่วเลย เอามั่วเลยครับ ตอนนี้มั่วเลยครับผม เปิดให้หมดเลย อ่ะ เริ่มแล้วครับ เอ้า <laughs> กลับมาเหมือนเดิม อะไรวะ เราจะบูตจาก CPU อ้าว เปลี่ยนได้ เปลี่ยนก็ได้ อ้าว มันต้องเจอ USB สิ ทำไมไม่เจอ USB เออ มันต้องเจอ USB ใส่ USB ไปแล้วไม่เจอได้ยังไง To USB Distance Flash BIOS Hardware Security Enable Boot นี่ไง Boot Option 1 เอาแล้ว Disable Format Timeout Boot Up Num Lock Full Fast Boot ไม่ต้อง Fast Boot สิ เออ Full Screen Logo ไม่เป็นไร Num Lock โอเค พร้อม เอาไป 5 วิ ลองดู UEFI only UEFI disable เราต้อง format ก่อน UEFI pick มั่วแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยเละเทะแล้ว Family Controller มั่วซั่วแล้วเนี่ย CSM Enable ไปเลยแล้วกัน Video of RAM Pixel อะไรวะ แม่งมีความรู้เลยเว้ย <laughs> Boot Override Family Control Pixel E Realtek PCIe PCIe Gigabit อะไร UEFI อะไรวะ เอ้า โม่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค รู้แล้ว 5 วิคืออันนี้ ไฮยะ เรียบร้อย ได้แล้ว WINDOWS โอ้ ได้แล้ว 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 ลง WINDOWS แล้ว โอ้ อะไรวะ Language Install Time Current Format เอาเป็น US ไปก่อนแล้วกัน ตอนหลังต้อง US ก่อนใช่ไหม คีย์บอร์ดพร้อม Time Format ตอนหลังต้องเป็นอะไร Language อ่ะ Language ก่อน Language US ถูกแล้ว เลือกภาษาไทยได้ปะ Time Currency เลือกไทยไปเลย หมดเรื่องหมดราว หมดเรื่องหมดราว ไทยเลย ไทยอยู่ไหน ไทยอยู่ไหน โอเค ไทยแลนด์ ไทยเขตมณี เลือกไป Next Install now ไม่ได้เหรอ อ่ะ โอเค กด Enter อันนี้อย่ารู้เลยครับผม อันนี้ก็ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็ไปดูตอนที่ลง WINDOWS ได้เลย คืออันเนี้ยผมมั่วกับ BIOS มาเลยนะ ก็ไม่ได้ถูกหรอกนะ ผมก็ทำไม่เป็น ไม่ได้ทำไม่เป็น เพิ่งซื้อใหม่ยังไม่ได้ศึกษานะ ก็เลยมั่วมั่วไปแล้วมันก็ได้ ได้ก็ช่างมันก็ใช้ไปก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะตัดแล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรรบกวนก็จะดูต่อตอนที่เสร็จเลยนะครับผม แต่ถ้ามีอะไรรบกวนก็อดดูนะครับผม ก็ให้ดูคลิปต่อไป เดี๋ยวขอ stop แป๊บนึง ตัดไปตอนเสร็จเลย แต่ถ้าโดนตัดก็ตัดเลยนะครับ บ๊ายบาย แต่ถ้าไม่ตัดก็ดูต่อ โอเค ก็รู้สึกว่าจะลงเสร็จแล้วนะครับผม ก็มาเลือกประเทศ เลือกประเทศกันครับผม เลือกประเทศ เลือกคีย์บอร์ดนะฮะ มันเป็นการเซต รู้สึกว่าลงได้แล้วครับผม ลงได้แล้ว WINDOWS ก็เร็วดีนะ แป๊บเดียวเร็วมากเลยครับผม ผมน่าจะไม่ถึง 5 นาที ประมาณ 5 นาที ปกติเป็นครึ่งชั่วโมงนะ อันนี้ผมรู้สึกว่า 5 นาทีเองนะ 5 นาทีเสร็จแล้ว United Kingdom อะไรเนี่ย ทำไมไม่มีไทย มันต้อง add สิ หรือต้อง T H ต้อง T T T S หรือว่าต้องใส่ทีหลัง ไม่มีไทยจริงๆด้วย หรือ Kingdom of Thailand <laughs> โอเคหรือเปล่า หรือว่าอยู่ข้างบน ทีมันขึ้นมาข้างบนให้ไม่มีโอเค โอเค เอา US ก่อนแล้วกัน US ก่อน ให้เป็น กดไม่ได้อะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รู้สึกทำไมแฮงๆ error error ก็ลง Windows ได้แล้ว แต่ว่าการเซตมันเซตยากนะครับผม ไม่เซตยาก มันถามมากฮะ ถามนู่น ถามนี่ ถามนั่น อัปเดตอะไรไม่รู้ ถามไม่หยุดเลยฮะ โหลดอะแค่แป๊บเดียว แต่ว่าถามเยอะครับผมฮะ นี่มีอัปเดตอีก ต้องดาวน์โหลดอะไรเนี่ย 2% ครับ จริงๆไม่กดดาวน์โหลดก็ได้ เดี๋ยวมันก็โหลดเอง แต่ว่าเราพอดีลงก็ลงไปหมดเลยนะครับผม ก็เลยเสียเวลานะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็น่าจะเสร็จแล้วนะฮะ มันขึ้นชื่อให้เลยนะ เมื่อกี้ผมกดภาษาผิดอะ ให้มันกลายเป็นภาษาแอฟอะไรแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ย เออ กดผิดอะ ไม่ได้กดผิดอะ คีย์บอร์ดมันไม่ค่อยดี มันก็เลยกดไปกดมากดผิดเลย ก็คือมันก็ใช้ได้นะ แต่ว่าเสียเวลามากเลยนะตอน หรือว่า Windows ที่เราโหลดมามันไม่ได้อัปเดต พอเราลงปุ๊บ มันก็ลงต้องอัปเดตใหม่ ทีละอาจจะต้องโหลด Windows ใหม่มานะครับผม เพราะว่า Windows ตัวนี้โหลดเป็นปี น่าจะโหลดมาเป็นปีแล้ว แล้วก็เก็บไว้ไม่ทำอะไร พอเวลาลง Windows ใหม่ทีไรปุ๊บ มันต้องดึงอัปเดตทุกที มันจะทำให้ช้านะฮะ เวลาตอนติดตั้ง เพราะว่าแต่จริงระบบเลือก เราเลือกก็ได้ว่าไม่เอาอัปเดตนะครับผม แต่พอดีกดเลือกไปแล้วก็เลยยาวเลยฮะ นี่ แต่ว่าสรุปคือ Windows ก็คือหาอุปกรณ์เจอหมดทุกอย่างนะฮะ Wi-Fi US Wi-Fi Bluetooth คีย์บอร์ดไร้สายเมาส์นะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์เมนบอร์ด CPU RAM อะไรพวกนี้ ก็คง BIOS หาเจอแล้วแหละ BIOS หาเจอแล้วไอตัว Windows ก็หาเจอ นะฮะมันหาเจอแล้วเพราะเมื่อกี้เราใช้ Windows ของอีกเครื่องหนึ่งก็หาเจอ นะฮะเราถอดออกไปแล้ว ตอนนี้เราใส่ SSD ที่ซื้อมาใหม่ใส่ไป โดยที่เราเซตมั่วๆเลยนะแล้วก็ ไม่มีความรู้อ่ะก็ใส่มั่วๆไปแล้วก็ดูลงได้ ส่วนใหญ่ถ้าใครอยากจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับผมก็คือ ให้ทำให้พังไปเลยครับผม ก็คือทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆ ทำมันจนพังอะฮะ แก้ไปแก้มาแก้ไปแก้มาจนมันพังพังแล้วก็ซ่อมซ่อมแล้วก็พัง นะฮะเรียบร้อยครับผมเปิด Windows แล้ว นี่ ส่วนไอ้ตัวนี้ครับผมไอ้ตัวเมนบอร์ด มันจะ auto detect พวก driver เก่าๆเนี่ยฮะ โอเค อย่างนี้เราก็จบแค่นี้แหละนะครับผมก็คือถือว่าเราลง Windows จากไอตัว SSD ตัวนี้ได้นะครับผมนะฮะ ก็ใส่ไปข้างล่างแล้วใส่ไปข้างในแล้วตรงนั้นนะฮะผม SSD อยู่ใน backplate ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูอุณหภูมิดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม ดูอุณหภูมิก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า มัน นี่ไหม อันนี้ก็คือ CPU Z นะครับผม ก็เป็น Ryzen 5 8500 G นะครับผมครบวันนี้6ผมไปเบนมาแล้วครับผมตัวเก่าผมแค่300 400เองครับตัวนี้ 4,000 นะครับผม ฮะก็แรงพอสมควรมั้งนะฮะ แล้วก็BIOS ยังไม่อัปเดตเดี๋ยวค่อยอัปเดตทีเดียวนะครับผมมี PCI 4.0 นะครับผม Memory ดีกว่านี่ใส่2 กิก speed เท่าไหร่ 6,000 นะครับเมื่อกี้ผมเป็น speed เป็น 6,000 นะแต่ทำไมผมว่าเมนบอร์ดกับไอ้นี่ มันยังไงมันทำไมถึง เซ็ตไม่ได้ โอเคช่างมัน ดูอุณหภูมิดีกว่านะครับผมจะดูอุณหภูมินะฮะ มองเห็นไหมเอ่ย ครับผมถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรครับผมก็อธิบายให้ฟัง temperature fan แม่งดูแล้วกัน นี่ตรงนี้ max ไม่ดู ดูโอ้40 องศาเลยเหรอทำไมแรงทำไมร้อนอ่ะ อะไรวะ กลายเป็นร้อน40 องศาแล้ว เออร้อนเว้ย วันก่อนลงยังแค่20 องศาเอง สรุปคือพัดลมไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย มันพัดลมใหญ่อย่างเดียวเลยเหรอ เนี่ย 40 องศา และเลาะอย่างร้อนเลยครับผม หรือว่าเมื่อกี้ไปลง WINDOWS มา มันก็เลยใช้การประมวลผลอย่างแรง ก็เลยร้อน เกี่ยวไหม Kingston คืออะไร คือแรม แรม 42 องศานะครับผม 42 43 เอ้ย บลูทูธ 40 ไม่ใช่บลูทูธ SSD เป็น Western Blue นะครับผม Western Digital WD Blue นะฮะ 40 องศานะครับผม โอเคนะฮะ ก็กลายเป็นไอ้ตัวนี้ไม่ร้อน แต่ว่า CPU ดันร้อนดูดิ 41 องศา อะไรกัน USB ปิด SanDisk ไม่เอา SanDisk มีอุณหภูมิหรือเปล่า ไม่มี AMD ลบ โอเค โชว์แค่อุณหภูมินะครับผม 40 องศาเลยนะเนี่ย โอ้โห ทำไมร้อนจัง เออ โอเค โอเค ร้อนก็ร้อนไป ไม่เป็นไร แล้วก็ไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวนี่ ตัดไป แรม 42 แต่ว่า SSD กลายเป็นตัวนี้เย็นสุดเลย <laughs> เฮ้อ 40 องศา หรือ 56 ผมก็มั่วแล้วเนี่ย โอเค สรุปก็คือ SSD ติดได้นะครับผม แล้วก็นั่นแหละครับ ก็ร้อนตามระเบียบนะฮะ หรือใครอาจจะทำได้มากกว่านี้ ให้มันเย็นก็ได้นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยรู้ แล้วก็ดูว่าเป็นยังไง ดู This PC ก็คือมี SSD อันหนึ่งนะครับผม นี่ เนี่ย 200 กว่ากิกนะครับผม 200 กว่ากิกกว่า G นะครับผม จริงๆ มัน 250 25 จริงๆ มันก็ได้แค่เนี้ย 232 นะครับผม แค่นี้แหละ จะยี่ห้อไหนก็คล้ายๆ กัน โอเค งั้นก็จบการติดตั้งของ SSD แล้วก็ลง WINDOWS นะครับผม ฮะ มันมีสองคลิปนะครับผม ผมขี้เกียจต่อกันอะ เพราะว่ามันจะมีลายน้ำ ผมก็ลงเป็นสองคลิปเลยแล้วครับ โอเคครับผม อยู่ตรงนี้ฮะ โอเค ถ่ายรูปดีกว่า แชร์นะครับผม สวัสดีครับ